วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมโรงแรมบ้านเชียง เทศบาลนครอุดรธานี นายไพรัช หวังดี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาเชิงวิชาการ แนวทางการดำเนินงานสำนักงานเกษตรอำเภอ Smart Office โดยมีเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอในเขต หก และ เก้า ของภาคเหนือ และเขต สี่ กับ เจ็ด ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ อำเภอ เข้าร่วมในการประชุมสัมมนาครั้งนี้ โดยใช้เวลา สอง วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการสัมมนา นายไพรัชได้เปิดเผยว่า สำหรับเป้าหมายทั้งประเทศนั้น ขณะนี้คือปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ขอให้ดำเนินการในสำนักงานเกษตรอำเภอจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า แห่งก่อน เพื่อจะขอดูว่าในการนำเอาระบบต่างๆ เข้าไปใช้ตามสำนักงานเกษตรอำเภอดังกล่าวนั้น มีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือ และจำเป็นที่จะต้องนำเอาระบบอะไรที่เหมาะสมเข้าไปเสริมกับระบบที่เข้าไปใช้แล้วด้วย